แห่งปีที่แฟนๆอดใจรออีกไม่นาน
ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่าย
ช่วงนี้ผู้ชมคงจะได้เห็นตัวอย่าง
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้นะคะเราจะเดินดีหรือไม่นะคะ และถ้าใครสนใจนะคะ เข้าห้อง วี ไอ พี บอกไว้ก่อนนะคะว่าโปรนี้แอดบีตัดออกแล้วนะ
วันนี้ที่รอคอยเพราะว่าเรารู้สึก
เป็นโปรห้าเก้าเก้าตลอดชีพนะ เพราะว่าแอดบีบอกแล้วว่ารับแค่สองคนเท่านั้นนะคะ
แบบลืมเรื่องพีเรียด
อันนี้หุ้นรอบดึกนะคะ ลาวสามบัคคี วี ไอ พี นะ ตัวนี้นะคะ รูดห้าวิ่งสี่นะคะ
ดูเองเราก็รู้สึกแบบโอ้แซ่บนะแต่ละ character ที่ออกมาต่อให้เป็น
ลาวสตาร์นะคะ ตัวนี้นะ รูดหนึ่งวิ่งศูนย์จ้ะ
มี character
ติดเบิ้ลนะคะ อาจติดเบิ้ล ลาว วี ไอ พี นะคะ รูดสี่วิ่งเก้านะคะ ติดเบิ้ล
แบบเนี้ยแต่ว่ามันจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์คนดูอยู่มาก มันจะไม่ใช่มีแค่การแบบตบตีกันแน่นอน
ต่อมานะคะ ดาวสตาร์นะคะ รูดสองวิ่งสี่จ้ะ
นักแสดงละกันเพราะว่า
ตัวนี้นะคะ
เนี่ยก็คือมัน worldwide เนาะก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้พวกเราแบบมีคนได้เห็นเยอะ
ต่อมานะคะ ดาว วี ไอ พี นะ รูดห้าวิ่งสามนะ
สมัครคราวนี้อยู่แล้วค่ะ
และถ้าใครสนใจเข้าห้อง วี ไอ พี ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ
สี่สิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า
ห้าเก้าเก้า ตลอดชีพนะคะทุกคนนะ
เดี๋ยวมาพบกันต่อช่วงหน้าค่ะ
มีทุกหวยและทุกหุ้นนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ